สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีวิธีการหุงข้าวเหนียวอัญชันสีสวยแบบง่ายๆ ด้วยไมโครเวฟมาลองดูกันเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะหุงข้าวเหนียวอัญชันเพื่อทานกับหมูปิ้งค่ะ ใช้ข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับทานประมาณ สองถึงสาม ท่านได้เลย นำมาล้างทำความสะอาดจ้า การหุงแบบนี้นะคะง่ายไม่ต้องแช่ข้าวแล้วก็หอมอร่อยด้วย เมื่อซาวข้าวเรียบร้อยนะคะ ก็นำไปใส่ถ้วยหรือภาชนะที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ นำดอกอัญชันไปแช่ในน้ำอุ่นๆค่ะ สีของดอกอัญชันจะออกสวยงามมากเลย แล้วก็นำน้ำดอกอัญชันสีสวยๆเนี่ยค่ะ สีฟ้าไปใส่ในข้าวเหนียวได้เลยจ้า ปริมาณน้ำที่ใส่นะคะ แม่ผึ้งจะใส่ให้ท่วมข้าวสักเล็กน้อยประมาณนี้จ้ะ สีฟ้าสวยจากดอกอัญชันนะคะ จะช่วยทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยสีสวยแล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้น แม่ผึ้งจะเอาพลาสติกแรปรอบๆอย่างนี้ก่อนที่จะนำเข้าไมโครเวฟจ้ะ เสร็จแล้วก็พร้อมนำเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ใช้ความร้อน แปดร้อย วัตต์นะคะ เวลาที่ใช้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ง่ายๆแค่นี้เองจ้า ข้าวเหนียวที่ได้ออกมาก็จะเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบจ้ะ เราก็ออกมาคนให้ทั่วเพื่อให้ความร้อนของข้าวนะคะละอุ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าไมโครเวฟอีกรอบนึงจ้า นำข้าวเหนียวไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ครั้งที่สอง ใช้เวลา สี่ถึงห้า นาที แล้วเราก็จะได้ข้าวเหนียวอัญชันนะคะ สีสวยที่สุกกำลังพอดี ถ้าอยากให้ข้าวเหนียวนิ่มยิ่งขึ้นก็สามารถพรมน้ำอีกเล็กน้อย แล้วก็นำไปใส่ไมโครเวฟอีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการทำข้าวเหนียวอัญชันด้วยไมโครเวฟสไตล์ครัวแม่ผึ้ง เพียงแค่ แปดถึงสิบ นาทีเราก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆ ไว้ทานกับอาหารที่เราชอบได้แล้วจ้า เราสามารถเก็บข้าวเหนียวแบ่งใส่ถุงเอาไว้ แช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานได้นานเลยจ้า มาจ้ามาทานข้าวเหนียวอัญชันนุ่มๆกับหมูปิ้งหอมๆเลย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูอร่อยๆในทุกๆวัน แล้วมาทำอาหารด้วยกันนะคะ